การซ้อนภาพด้วยเลเยอร์ จากภาพเป็นภาพที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากไฟล์เดียว แต่เป็นการนำไฟล์ภาพ สี่ ไฟล์มาเรียงซ้อนกัน ผ่านเทคนิคการซ้อนภาพ หรือที่เราเรียกกันว่าเลเยอร์ เริ่มต้นด้วยการเปิดโปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส หก ขึ้นมา เลือกเมนูไฟล์ เลือก Open จากนั้นทำการเลือกภาพที่ต้องการ หากต้องการเลือกภาพหลายภาพในครั้งเดียว สามารถกด Ctrl ไปพร้อมๆกับการคลิกภาพที่ต้องการ เมื่อเลือกภาพที่ต้องการได้ทั้ง สี่ ภาพแล้ว เพื่อทำการเปิดภาพทั้ง สี่ ภาพขึ้นมา จากนั้นทำการสร้างไฟล์ขึ้นมาใหม่หนึ่งไฟล์ โดยใช้เมนูไฟล์ เลือก New กำหนดขนาดของภาพตามต้องการ แล้วกดปุ่มโอเค หลังจากสร้างไฟล์เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเลือกภาพที่ต้องการนำมาไว้หลังสุด ในที่นี้เราเลือกไฟล์คูดซึ่งเป็นภาพท้องฟ้าเพื่อนำมาเป็นฉากหลัง โดยการกด Ctrl A เพื่อเลือกภาพทั้งหมด และกด Ctrl C เพื่อคัดลอกรูปภาพ คลิกไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ทำการวางรูปภาพในไฟล์นั้นโดยการกด Ctrl V จากนั้นขยายและปรับภาพให้มีขนาดที่เหมาะสม เราอาจทำการเปลี่ยนชื่อภาพเพื่อง่ายต่อการจดจำ โดยการดับเบิลคลิกที่เลเยอร์นั้นๆ แล้วเปลี่ยนชื่อตามต้องการ หลังจากนั้นทำการคัดลอกภาพทั้งสามภาพที่เหลือ และวางลงไปในไฟล์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ตามขั้นตอนที่เราทำในภาพแรก โดยการกด Ctrl A เพื่อเลือกภาพทั้งหมด และกด Ctrl C เพื่อคัดลอกรูปภาพ คลิกไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ทำการวางรูปภาพในไฟล์นั้นโดยการกด Ctrl V จากนั้นขยายและปรับภาพให้มีขนาดที่เหมาะสม กด คอนโทรล เอ เพื่อเลือกภาพทั้งหมด และกด คอนโทรล ซี เพื่อคัดลอกรูปภาพ คลิกไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ทำการวางรูปภาพในไฟล์นั้นโดยการกด คอนโทรล วี จากนั้นขยายและปรับภาพให้มีขนาดที่เหมาะสม กด คอนโทรล เอ เพื่อเลือกภาพทั้งหมด และกด คอนโทรล ซี เพื่อคัดลอกรูปภาพ คลิกไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ ทำการวางรูปภาพในไฟล์นั้นโดยการกด คอนโทรล วี จากนั้นขยายและปรับภาพให้มีขนาดที่เหมาะสม เราจะได้ภาพทั้งสี่ภาพเรียงซ้อนทับกัน ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการปรับแสงให้ดูมืดทึบลง และดูกลมกลืนยิ่งขึ้น ทำการคลิกเลเยอร์ที่ต้องการใน Panel Layer จากนั้นคลิกที่เมนู Image เลือก Adjustment และเลือก Level ทำการปรับแสงตามความต้องการทั้งสี่เลเยอร์ คลิกที่เมนู Image เลือก Adjustment และเลือก Level ปรับแสงให้ดูมืดทึบลง และดูกลมกลืนยิ่งขึ้น คลิกที่เมนู Image เลือก Adjustment และเลือก Level ปรับแสงให้ดูมืดทึบลง และดูกลมกลืนยิ่งขึ้น คลิกที่เมนู Image เลือก Adjustment และเลือก Level ปรับแสงให้ดูมืดทึบลง และดูกลมกลืนยิ่งขึ้น เราอาจใช้เครื่องมืออื่น ๆ ในการปรับแต่งเพื่อให้ดูสวยงามและกลมกลืนยิ่งขึ้น เช่น เครื่องมือ Eraser Tool ลบในส่วนที่ไม่ต้องการออก ปรับแต่งความโปร่งใสของภาพ ซึ่งสามารถปรับแต่งได้ใน Panel Layer เพื่อทำให้ภาพดูกลมกลืนมากยิ่งขึ้น เมื่อได้ภาพตามความต้องการแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะทำการรวมเลเยอร์ โดยการกดที่เลเยอร์ใดเลเยอร์หนึ่งใน Panel Layer แล้วกด Ctrl Alternate Shift และกดปุ่ม E พร้อมๆกัน จะได้เลเยอร์ใหม่ขึ้นมา ซึ่งเป็นเลเยอร์ที่รวมทั้ง สี่ เลเยอร์เข้าด้วยกัน เป็นอันเสร็จสิ้นการซ้อนภาพด้วยเลเยอร์